คุณผู้ชมครับวงการนางงามโลกต้องเผชิญข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เว็บไซต์ เอล ยูนิเวอร์แซล หนังสือพิมพ์ใหญ่ของเม็กซิโกรายงานว่าคาร์ลอส ลอเลส เดโมลานักข่าวได้ให้ข้อมูลเปิดเผยว่ารัฐบาลกลางได้ออกหมายจับราอูลโรชาเจ้าของ MissUniverse ในข้อหาลักลอบค้าน้ำมันเชื้อเพลิงและอาวุธให้กลุ่มค้ายาเสพติดก่อนที่เขาจะตกลงกับสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความร่วมมือในฐานะพยานที่ได้รับการคุ้มครอง เมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำนักงานอัยการสูงสุดได้เริ่มดำเนินการสอบสวนตามรายงานจากสำนักงานเลขาธิการความมั่นคงและการคุ้มครองพลเมืองเกี่ยวกับกรณีของราอูลโรชาหลังพบข้อมูลความเชื่อมโยงว่าองค์กรที่ดำเนินการโดยเขาได้ขโมยและลักลอบจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงจากกัวเตมาลาและจัดหาอาวุธให้กับกลุ่มกอล์ฟคาเทลและเวลาคูสชาโดกรุ๊ปเครือข่ายอาชญากรรมและกระบวนการค้ายาเสพติดจากนั้นต่อมา ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ราอูลได้เดินทางไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อทำข้อตกลงขอเป็นพยานที่ได้รับการคุ้มครองโดยจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลักลอบขนย้ายน้ำมันเชื้อเพลิงเครือข่ายทางการเงินที่เชื่อมโยงไปยังเจ้าหน้าที่และนักธุรกิจที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรก็ดี สิบห้า พฤศจิกายน ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางได้อนุมัติหมายจับบุคคล สิบสาม รายซึ่งรวมถึงราอูลโรชาในข้อหาก่ออาชญากรรมลักลอบค้าน้ำมันเชื้อเพลิงและค้าอาวุธให้ขบวนการค้ายาเสพติดทว่าไม่กี่วันหลังจากนั้นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนสำนักงานอัยการสูงสุดได้ประทับลงนามอย่างเป็นทางการในข้อตกลงยินยอมให้ราอูลได้รับการคุ้มครองในฐานะพยานผู้ให้ความร่วมมือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนโดยก่อนหน้านั้นเพียงหนึ่งวัน สิบแปด พฤศจิกายน มาลีคาเมน หรือที่รู้จักกันในชื่อของลาฟิชคัตถูกจับโดยถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐให้ความร่วมมือกับเครือข่ายดังกล่าวทั้งนี้สำนักงานอัยการสูงสุดยังได้ระบุว่าได้มีการออกหมายจับเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเหล่านี้ด้วยอย่างไรก็ตามครับสำนักข่าวรอยเตอร์ได้พยายามติดต่อไปยังราอูลโรชาผ่านทางบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวรวมถึงส่งข้อความสอบถามไปยังองค์กร Miss Universe ผ่านเว็บไซต์ทางการเพื่อขอความคิดเห็นต่อข้อกล่าวหาดังกล่าวแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการตอบกลับหรือชี้แจงใดๆจากทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกันครับเม็กซิโกยังถกเถียงกันเรื่องความโปร่งใสของเวที Miss Universe ว่าราอูลโรชาเจ้าของ Miss Universe มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับพ่อของฟาติมาบอสมิสเม็กซิโกที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบห้า คนล่าสุดโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบอร์นาโดบอสพ่อของฟาติมาซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บริหารของบริษัทน้ำมันเปเมกได้มอบสัญญาผ่านกระบวนการประมูลมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านเปโซ ราว หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทให้แก่บริษัทที่ราอูลเป็นเจ้าของซึ่งเขากำลังจะขึ้นเป็นประธานเจ้าของ Miss Universe ในปีถัดมา อย่างไรก็ตามราอูลได้ออกแถลงการปฏิเสธเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับครอบครัวฟาติมา โดยชี้แจงว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาได้รับเงินประมูลจากเปเมกมากกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านเปโซจริง แต่มาจากกระบวนการการแข่งขันที่มีบริษัทเข้าร่วมราว สิบห้า บริษัท ซึ่งเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย และแม้ว่าพ่อของฟาติมาจะดำรงตำแหน่งผู้บริหารของเปเมก แต่เขาไม่ได้เข้ามาแทรกแซงในกระบวนการประมูลราอูลกล่าวหาว่าสื่อพยายามบิดเบือนข้อมูลและทำลายความน่าเชื่อถือของการประกวด โดยระบุว่าฉันขอประณามอย่างยิ่งต่อคำกล่าวเท็จที่เผยแพร่โดยสื่อต่างๆ เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือ และนำความสำเร็จของ Miss Universe ในการประกวดครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ เข้าไปสู่เวทีการเมือง สำหรับราอูลโลชาคันตูครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เศรษฐีทั่วไป แต่เขาคือนักธุรกิจเชิงกลยุทธ์ที่มีเครือข่ายธุรกิจซับซ้อนและหลากหลายสุดๆ โดยเขามีตำแหน่งหลักเป็นประธานคณะกรรมการและ ซี อี โอ ของ Legacy Holding Group ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่มีประสบการณ์ในหลายอุตสาหกรรมมานานกว่า สามสิบห้า ปี ธุรกิจของราอูลเรียกได้ว่ากว้างขวางมาก ครอบคลุมตั้งแต่อุตสาหกรรมหนักไปจนถึงบริการพรีเมียม ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพด้านเงินทุน และเครือข่ายระดับโลกอย่างแท้จริงอุตสาหกรรมหลักอาทิพลังงาน อสังหาริมทรัพย์ การแพทย์ ธุรกิจบริการพรีเมียม อาทิการบิน รวมถึงบริการเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว และธุรกิจบันเทิง ราอูลโลชา ได้เข้าสู่การเป็นเจ้าของร่วม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์กร Miss Universe เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจาก เจ เค เอ็น Group ของไทยขายหุ้นมูลค่า สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาท ให้กับกลุ่ม Legacy Holding การเข้าลงทุนครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การนำเงินทุนเข้ามา แต่เป็นการทำหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์ เพื่อเป้าหมายระยะยาว การเข้ามาร่วมถือหุ้นในสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ เป็นการร่วมกันกำหนดทิศทางการบริหาร และแบ่งบทบาทความรับผิดชอบในเชิงพื้นที่ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อขยายแบรนด์ Miss Universe ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แอล เอช จี เม็กซิโก ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในเม็กซิโกจะดูแลรับผิดชอบในเขตอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ เจ เค เอ็น Group ของไทยจะดูแลในเขตเอเชียและส่วนที่เหลือทั้งหมด ราอูลโรชาได้แสดงความตั้งใจที่จะร่วมงานกับคุณแอนจักรพงศ์อย่างใกล้ชิด เพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินธุรกิจ และใช้เครือข่าย แอล เอช จี เข้ามาสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการบริการภายใต้แบรนด์ Miss Universe การปรากฏตัวของมหาเศรษฐีชาวเม็กซิโกคนนี้จึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าวงการนางงามกำลังหลอมรวมเข้ากับอาณาจักรธุรกิจระดับโลก และก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เน้นการต่อยอดไปสู่ธุรกิจไลฟ์สไตล์อย่างเต็มตัว ซึ่งนับเป็นมิติใหม่ที่แฟนๆ และนักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ถึงทิศทางและกลยุทธ์การบริหารงานต่อไป